ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດซุผู้ซุคนเนาะ มาพ้อกับผู้สาวไทบ้านอีกแล้ว ผู้สาวไทบ้าน อั่น มางานดองมื้อนี้ งานดองเรือนคนข้างข้างนี่แหละ ก็ได้มาเป็นเจ้าสาวปลอมเนาะ อั่น เขยปลอมกัน เขยปลอมก็น้อยน้อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าสาวปลอมน่ะเฒ่าแล้ว บัดอั่นเขยปลอมยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
พิธีขอ
ทางของเฮาก็ได้มาส่งหีบส่งซองให้อยู่ถูกต้องและให้ค้ำให้คูณ ค้ำหน้าคูณหลัง ทั้งลูกทั้งดองทั้งเขยเนาะ ให้ฮอดเพิ่นให้นับเอา ຮີດຄອງທີ່ຍັງຄ້າງ ເງິນສິນສອດ ເງິນທອງ ໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນັ້ນນັບເອົາ ຮັບເອົາເນາະ. ຕັ້ງເຈັດລ້ານ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນນີ້ເຮົາສົ່ງຫົກລ້ານ ລ້ານເຮົາຝາກສູ່ມື້ນັ້ນເນາະ.
ພິທີແຕ່ງງານເດີ້ຈ້າ <laughs> ງານແຕ່ງງານຢູ່ລາວ. ອັນນີ້ປອມ ຄົນປອມ <laughs> ເຈົ້າສາວປອມເພິ່ນຍັງຫາຄູ່ບໍ່ໄດ້ເດີ້ ເພິ່ນຍັງໂສດຈ້າ. ຄິວຕໍ່ໄປຄືຊິຄິວເພິ່ນນັ້ນລະ ປີໜ້ານີ້.
ແມ່ນແລ້ວ ຄິວເທື່ອໜ້າກໍນີ້ ພໍແລ້ວ.
ສ່ວນຄົນໄທກໍໂສດເດີ້. ຄູ່ແລ້ວ ເມື່ອກີ້ເພິ່ນບໍ່ມີຄູ່.
ຮີດຄອງປະເພນີອັນດີງາມ ໂດຍອີງໃສ່ຄວາມຮັກກັນລະຫວ່າງບ່າວສາວ. ດັ່ງນັ້ນ ໃນພາກວັນທີເຈັດ ເດືອນຫ້າ ສອງພັນຊາວສອງ
ຍິ້ມເປີ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ຄູ່ເລີຍ.
ແມ່ນແລ້ວນະ ສະຫຼັບກັນ ສະຫຼັບກັນ.
ຈະໄດ້ໄດ້ຈັດງານພິທີສູ່ຂໍແຕ່ງດອງລະຫວ່າງທ້າວເພັດ ອາຍຸ ຊາວເອັດ ປີ ເຊິ່ງເປັນ
ມາຂຶ້ນເຮືອນຕໍ່.
ນີ້ກະແຈລົດ
ມາແຕ່ອັນເຮືອນດອງເນາະ ແຂນຂຶ້ນເຮືອນຕໍ່ ເຮືອນນັ້ນ ຂຶ້ນເຮືອນໝູ່.
ຖ້າໄຫນຍັງກໍຖືກຢູ່ລູກ ໄປເລີຍ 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 ບໍ່ໄດ້ ໄປຂອງນີ້ແຫຼມ ເຮືອນດອງ ເຮືອນດອງ ແຫຼມ ມັນເດ້ ແຫຼມ ແຫຼມ ເອີ ແຫຼມ ມາແຕ່ເຮືອນດອງ ເອີ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ເອີ.
พาทัวร์ห้องอยู่เด้อ ขออนุญาตเด้อ แล้ว อันนี้ห้องเก็บของอันนี้ห้องเก็บของ กับบ่ทันแล้วค่ะ แต่ว่าก็ขึ้น เอาเลิกเอายาม อันนี้ห้องครัว ห้องครัว นี่อันนี้เขาเจ้านอน ม่วนแท้
ลูกขอได้จะจับไปถึงมา มาพี่ลูกมาพี่ จะสาดกันได้กันมาได้อะไรฮะอะไรอะไรอะไร นี่เด้ น้ำอาบยุ่งกับเขาเอาน่ะ ถ้าเราคุณลวงได้นี่นะ กับผู้เฒ่าได้
แขน
โอ้ลูกมันจะตายแล้ววะเฮ้ยกูได้มูกับผู้นั้น กูอยากจะไม่ได้พูดกัน เสี่ยว ว้าย หนาวนะ บอกเด็กงานเยอะ ต้องเมาหรือมึงมึงนี่ปั๊บกูดีอ่ะ
เนี่ยมึงเมาล่ะ
โอ้ยมึงสิกินมึงสิแย่ กูกินว่าว่าจะว่าดีกันไล่เติมเลยเบียร์กว่านี้ เย็นเย็นได้อีก เจ้าของว่าเจ้าว่าว่าเนี่ยขวดเนี่ยไปยี่ขวดเออเจ้าว่าขวดเนี่ย
มามามา
เดี๋ยวก็ขายแค่น่ะ เออยืมได้ไหมยืมได้
เมาแล้วเมาแล้ว กดเลยเด้อ
เออพวกมันกินเนาะ ไม่ได้จะจองใหญ่เว้ยนี่ครับ
หนูมึงอย่าหายหนูมึงอย่าหายหนูมึงอย่าหาย
อยากนอนสักที่ไหนแล้วก็ ไปเสียเดี๋ยวนี้ไปเสียเดี๋ยว แล้วอยากนอน บ่ลูกอยากนอนบ่ลูก
เฮ้ย ดูสิ
อ่า กูก็ไปที่กิน เอออยากว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องเก่าแล้ว
นั่งตัวย่อมบ่น่ะ ตัวย่อมมันเห็นนั่นน่ะ
ย่อมนะเสียวย่อม
ถ่ายเด้อคุณพี่ถ่ายเอาเลยเขาจะเอาไปลงอันนั้น
อันนี้เจ้าภาพเด้อเจ้าภาพอย่าห้องอย่าหายเด้อเจ้าภาพมันเด้อ
เอา
ว้ายหาหน่อย
บวชป่าอยู่แล้วบวชป่าแข็งนี่นะเนี่ย
แพ้ไม่โกรธ
บวชอีกแล้วก็กันกินกันกัน
เขาไม่ได้สดใช่ไหมของเราอย่า
บ่บ่
ตอนนี้สู้มุมสันเดี๋ยวอีกหน่อยฉันสิมุมเธอ
เอาใช่นะเอาเหล่าได้เอาเบียร์ใช่นะ
พอแล้ว
เต็มทุกอย่างได้หนูน่ะ
เรื่องใหญ่บริษัทหยาเต็มด้วยใส่กระเบื้องเต็มด้วยค่ะ
เดี๋ยวยาให้ได้อยู่ดีมีแห้งพ่อผมมีความสุขดีพ่อ
กินให้แก่นะกินแก้วกัน
นี่แก่กันนะ
เขามาที่หนึ่งหาชิมคน
ต้องไปเสียหัวหัวต้องมากินซอย
ก็จะไม่แพ้แบบนี้แจกเขาแล้วก็จะเจ็บ
แม่เป็นลูกมากเลย
แม่โอ้ยมันบ่ทันอยากกินเฮ้ยไปยังไงเป็นกินลูกมากบ่ลูก
เดี๋ยวกินทุกจะเต้นแล้ว
โอ้ยอบเหรอนะเอามากินก่อนอยู่ดีพี่แอนจะนั่งเด้อ
โอ้ยมาติตัดเอาได้ดิเนี่ย
ตอนนี้กำลังมีคนที่เอาไปละลูกนึง
เอาสิเอามะพร้าวแล้วนึง
ดีไม่แห้งเด้อ
ทำสิเอาน้ำมันต์ลักมะพร้าวแล้วนึง
ขโมยขโมยขโมย
กินเพื่อนใหม่พี่น้องเอ้ย
กินน้ำมัน
หนาข้าวแห้งด้วยลูกผีนะหนาใสพอเฮ็ดอองตองเนี่ย
เฮ้ยผมไม่อยากกินเด้อไทย
น้ำก้อนน้ำก้อนกับข้าว
ข้าวแดงเด้อข้าวแดงเด้อ
เอาเลย
ก้อนค่ะอ่ามะพร้าวพี่น้องเขาหลักมะพร้าวเขาจะกิน
คือจะว่าเพื่อนนี่
เยอะอยู่คนกินเบียร์อยู่กินแกง
ไปเลือกโต๊ะหาไปสิสิเอาไปให้กินดอกกันค่ะ เลือกเอาโต๊ะงามๆเด้อ
มากินได้หนีบ่ได้อีกบ่
เด้เอาเขามาพี่
เออนะ
นั่งเสื้อให้เห็นเลยนั่งหัน เออเอามาโลโต๊ะนี่
โอ้เขาจะนางอยู่แม่นบ่นั่น
โอ้ยมันห่อน
บ่มีหลอดบ่มีหลอด
กันเฮือนในอีซ้อนนะ
ต้องมาผักไฟสมสุก ส่ง
ว้าทำเหล่าข้าวไอ้ซ้อน แม่บอกว่าได้จังเจอไอ้นี่นะ
กินข้าวกินข้าว
เจ้าก็มากินปีแล้ว
เจ้ามาจะมาแล้วได้น่ะเขาได้เงินเงินเล่า
มาเด้อมาเด้อ
มันคือสีเรามาสาเพราะว่ามัน
นั่งนะ
มามา ยังมากว่ากระดอกกระเดียด
กินข้าวกินข้าว
จะแซ่บ
สิยกแล้วบัดนี้
จะเผาตายได้ป่ะกระได
เอาเลย
โยเพลงหนานั่งเอาเพลงมาใส่
แล้วเขาจะตัดแต่
ยกยกยก
ยกยกยก ทำรวยรวยเด้อทำคุณทำคุณขึ้นเพื่อนใหม่
ปีใหม่ได้เจริญเจริญเด้อ
เจริญพรโยม